โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผมทอมมี่จังนะครับทุกคน และวันนี้นะครับทุกคนผมอยู่ใน ID ของแอดมินผมนะครับทุกคน ซึ่งแอดมินเนี่ยเขาก็ได้ซื้อ Halloween Gift เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จริงเขามี 10 อันแหละ แล้วเขาเปิดไป 5 อันแล้วนะครับ แล้วเขาได้ Huge Scary Cat นะครับทุกคน นี่เลยดูสิเขาก็เลยให้ผมสุ่มดูนะครับทุกคน เขาเลยให้ผมสุ่มดูนะอีก 5 อันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะสุ่มได้สัตว์ยักษ์หรือเปล่านะครับทุกคน ใครคิดว่าผมสุ่มได้หรือไม่ได้ยังไงนะ ฝากกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับทุกคน ขอคนละ1ไลค์นะครับทุกคน ถ้าใครชอบอยากติดตามอีกก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับว่าผมจะเกลือหรือว่ายังไงนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ให้กำลัง
โมกบักร้านค้าบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตันใน map Blox Fruits และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และจำหน่ายไก่ตันราคาถูกอีกด้วย และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Fighter All Star Anime Dimension และมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกมากมาย สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับร้าน Demon Shop ร้านบริการเติม Robux แบบ ID Pass และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Anime Fighter และ map อื่นๆอีกมากมาย และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีบริการกด item code Roblox ถูกมากๆด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปดีๆ ดูที่ช่องทอมมี่ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ร้านค้าบริการ friendly แวะไปที่ร้าน Demon Shop เลยนะครับ
โอเคครับทุกคน แต่ว่าก่อนจะสุ่มเราต้องเดินไปหา ID เราก่อนนะครับ ไปเข้า Halloween Event ไปเลยนะ ตอนนี้ผมก็เอา ID ผมทำการ AFK สุ่มไปอยู่นะครับ นี่เลยดูสิยืนสลอดเท่เลยนะ ต้องได้แล้วไหมล่ะ ต้องได้สักตัวแล้วแหละ จากในตู้เนี้ยต้องได้อันนี้แล้วแหละ ป่ะทุกคนเรามาสุ่มในโลกนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกล่องแรกก่อนดีกว่านะ แต่ว่าเราต้องเปิดนี่ต้องถืออันนี้ไว้ด้วย เพื่อจะดวงดีนะครับทุกคนไป Open 1เลยนะครับ เปิดทีละอัน เปิดทีละอัน ก็ได้ลุ้นๆนะครับ โอ้โห อันแรกนะครับ ได้ Scary Corgi แต่ว่าเป็นระดับ Exclusive ธรรมดานะ ควรดีใจหรือว่าไม่ดีใจดีวะเนี่ย แต่ว่าเขาก็มีอยู่แล้วอะ <laughs> เราควรเสียใจนะทุกคน เหลืออีก4เองอะ ตายแล้ว ตายแล้ว มาทุกคน เหลืออีก4ตัว เฮ้ย เหลืออีก4ไข่นะครับ ให้เราเปิดนะ Halloween Gift อะ มันต้องแบบ มันต้องเพิ่มโชคกันหน่อยแล้วทุกคน ต้องกดประมาณ1 แล้วก็2 3 ป้า มาเปิดกันเลย 1 อันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันที่2ยังไงเอ่ย ปึ๊ก โอ้โห เอาเป็นตัวใหญ่ได้ไหม หรือว่าจะให้แบบทุกอันเลย ฮะ เนี่ย เหลืออันเดียวที่ไม่ได้เนี่ย ไอ้สีส้มเนี่ย ด้านล่างเนี่ย ไอ้ใหญ่ๆเนี่ย เหลือแต่อันเนี้ยอันใหญ่นะ ต้องได้แล้วปะ มันต้องได้แล้วไหมอะ แมนยู ถ้าพี่เปิดได้เกลืออย่าโกรธพี่นะ อย่าโกรธพี่นะแมนยู มา ทุกคน เหลือ3อันสุดท้ายนะครับ ไปเลย ทีละอัน อุ้ยเมื่อกี้ โอ้โห เรนโบว์ เรารู้จักในเนี้ยอ่ะแป๊บนึงงั้นใส่อันนี้ไปก่อนจะได้ไม่รู้นะครับทุกคนว่าได้ตัวอะไรบ้างเหลือ2อันสุดท้ายนะครับทุกคนใครคิดว่าผมได้ดีหรือว่าไม่ได้ดียังไงนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อจะไม่เกลือนะเพื่อจะไม่เกลือนะครับไหนเราขอเปิดอันนี้ให้หมดก่อนสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยหรือว่าน้องเขาเตรียมมาให้ผมเปิดเนี่ยต้องได้แล้วปะ ต้องได้แล้วปะ ไม่ได้อะไรเลย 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 โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าเกลือนะ นี่มันยิ่งกว่าเกลือแล้วมา2อันสุดท้ายอันนี้ต้องช้าหน่อยปึ๊บยกเลิก3ครั้งไปแล้วก็กดเย็ดไปเลย มาดูกันปึ๊บ เฮ้ย โคตรเกลือเลยอันสุดท้ายแล้วทุกคน อันสุดท้ายแล้ว มันจะเป็นแบบไหนเนี่ยมันจะเกลือหรือไม่เกลือเนี่ย ปึ๊บมาเข้าใหม่ลองเอาอันนี้เข้ามาได้ไหมไม่ได้ด้วย งั้นเราอันกดอันที่ได้มาแล้วเอาเข้ามาในนี้เลยดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเผื่อจะได้สัตว์ยักษ์ เป็นสูตรเป็นสูตรอันสุดท้ายต้องเป็นสูตรนิดนึงนะ อันสุดท้ายต้องเป็นสูตรนิดนึงมาอันสุดท้ายปึ๊บปึ๊บได้ไรโอ้โห อันเล็ก โอ้โห เศร้า เศร้าแป๊บหนึ่งทุกคน <laughs> เกลือ นี่มันเกมเกลือดีที่ยังไม่ใช่ไอดีผมทุกคน โอ้โหแต่ว่าอันนี้นะครับสำหรับผู้เล่นนะที่ได้อันนี้ฟรีนะครับทุกคนก็คือเราต้องออนรหัสหนึ่งจะได้หนึ่งครั้งเนาะ หนึ่งรหัสจะได้1ครั้งแต่ว่าต้องออนถึง1ชั่วโมงเลยนะ บางคนอาจจะแบบสมัครรหัสใหม่แล้วก็มาออนทิ้งไว้อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่า rate drop มันก็ 1% นะครับทุกคนค่อนข้างที่จะน้อยเลยแหละ2อันเนี้ย 49% ก็ชัวร์ๆแล้วต้องได้อันเนี้ยแต่ว่าน้องเขาได้ตัวเนี้ยทุกคน 1% น่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะพี่ยอมรับเลยว่าพี่เกลือนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับโอเคเนาะทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะอย่าลืมกดไลค์ให้กับแมนยูด้วยนะครับทุกคนกดไลค์เลยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แหละก็ได้เป็นกำลังใจให้แมนยูนะครับก็ได้เปิดสุ่มจะได้ดีๆนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย